ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมเชด้าgamer เก้าเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจกโปร Vietnam Peace กันนะครับแจกสคริปต์นั่นเอง โอเคนะครับสคริปต์ auto farm แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต run โปรขึ้นมาก่อนเลยละกัน run โปรแป๊บนึงโอเคปุ๊บชิปโอเค run โปรขึ้นมาเลยนะครับรอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ หน้าโปรนะครับ แล้วก่อนอื่นเราเลือกอาวุธของผมจะเลือกเป็น Sniper Combat นะครับ นี่นะครับ stat ผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีประมาณนี้เลย สามารถใช้ skill ผลได้ด้วยนะครับ ดูนะ ชิบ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 เห็นไหม สามารถใช้ได้นะครับ โอเคนะครับพอเลือกเลือก Sniper Combat เสร็จแล้วมันจะดึงมอนมาเลยแล้วรับ quest ให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ auto farm นะครับ แต่จริงๆ ถ้าใช้เป็นสัตว์มันจะเร็วกว่านะเสียงนี่จะเร็วกว่าเยอะเลย นี่นะครับอยากจะ warp เกาะให้ดูสามารถ warp เกาะได้ด้วยนะ นี่นะครับ warp มาเกาะแรกโอเคสามารถ warp มาเกาะแรกก็ได้นะครับ warp ไปเกาะนี้ก็ได้นะโอ้ยโอเคนะครับ แล้วก็สามารถมาเกาะนู้นได้ มามาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีรับ quest โดยที่เวลยังไม่ถึงสามารถโปรนี้สามารถรับ quest ไคโดได้ด้วยนะครับ ใครที่เวลไม่ถึงก็ไปกดรับกันได้นะครับ โอเคครับ นี่วันนี้นะครับ มีดึงดึงผู้เล่นมาด้วยดูดิเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยจะตาย เดี๋ยวผมจะดึงคนลงมาตายแม่งเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บั๊กเอ้า เกมดีเกิน เฮ้ย ไม่ใช่เกมดีโปรอ่ะโปรดีเกินไหมโคตรเกรียนอ่ะ เกรียนเกิน สามารถ warp ไปหาผู้เล่นได้นะอย่างผมเลือกคนนี้นะครับ อันนี้คือจะไปดูผู้เล่นมันจะไม่ได้ warp ไปนะครับ ถ้าเราปิดมันก็จะ warp กลับมาที่เดิม ส่วนถ้าจะ teleport ไปหาผู้เล่นให้กดคำนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ กด teleport ไปมันก็จะ warp มาหาผู้เล่นเลยนะครับ โอเคนะครับ มีประมาณนี้นะครับ โปรนี้สามารถ kill player ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถดึงคนมาแล้วก็ฆ่าแม่งทิ้งได้เลยนะครับ Kill player นะครับ เวลามีคนมาแย่งเราฟาร์มก็ทำอย่างนี้นะครับ Peaceful อีกแกน่าเบื่อว่ะ นี่นะครับ แล้วเราสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่วาร์ปตรงนี้ด้วยผมไม่รู้นะวันนี้คืออะไรเว้ย เวลากดวาร์ปมันจะมาตรงเนี้ย คือว่า วาร์ปไปที่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนตัวโปร ตัวโปรเวียดนามพีก็มีอยู่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ